มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าคุณจะต้องเล่นคาตาริน่าตัวที่ถูกแก้ทางได้ง่ายมากๆจากทุกคนเป็นเวลา ห้า วัน ใช่ค่ะ นั่นเฟย์เอง และเฟย์ก็จะเป็นคนที่ไปลองสิ่งนี้ให้กับทุกคน Practice make perfect จริงหรือเปล่า เฟย์จะล้มเลิกก่อนไหม คาตาเป็นตัวตบเด็กจริง ๆ หรือเปล่า และในสุดท้ายแล้วเนี่ย เล่นคาตาแล้วมันจะได้อะไรกลับมาบ้าง เดี๋ยวไว้เรามารับชมกันในคลิปนี้ค่ะ
ตาดา ใหม่ เว็บเติมเกมราคาถูก Golden เติมเกม เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นสำหรับใครที่อยากเติม แอล แอล นะคะ คุณใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้นนะ รับของเร็วง่าย easy สะดวกสุดๆ ใครที่สนใจอยากเติมเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะ อย่าลืม at ด้านหน้าด้วยล่ะ แบ่และถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารของ Golden เติมเกมก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ได้เลยนะ หรือไม่ก็ไปกดใต้ลิงก์ description นะ สปอนเซอร์เขาได้อยู่กับเรานานๆ
ปี๊บปี๊บคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนเล่นคาตาแบบชำนาญหรือเทพมหาลำตึงเปิดเพลงจีนและทรงพลัง แต่เป็นคลิปฟังสบายแนวเล่าเรื่องของคนที่พยายามจะเล่นคาตาริน่าให้คนดูที่เธอรัก เพื่อเป็นการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเฟยทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ การออกจาก safe zone ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ดีอยู่เสมอนะคะ สวัสดีผู้เล่นลีกทุกๆท่านด้วยนะคะ จากผลโพลรอบก่อนเฟยบอกไว้ว่าเฟยจะทำ main อะไรดี แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นเนี่ยเราจะไปสอนใครได้ยังไง เฟยก็เลยออกมาทำคลิป หนึ่งร้อย ชั่วโมงก่อนล่ะค่ะ เรื่องราว หนึ่งร้อย ชั่วโมงครั้งนี้ในคลิปเนี่ยอาจจะแค่ ห้า วันก็จริง แต่ในชีวิตจริงเฟยเฟยใช้เวลาเรียนรู้ไปประมาณ สอง อาทิตย์เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเล่นๆแล้วก็เลิกๆค่ะ มันปวดใจจริงๆนะ ตอนที่เราเล่นแล้วเราไม่ชนะใครเลยอะแต่สุดท้ายนี้เราก็ทำคลิปออกมาจนได้ละค่ะ ดีใจน้ำตาแทบไหล ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูการทดลองเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนอีโก้เท่าฟ้ากันดีกว่า
เขาจะลองเล่นแบบว่าไม่เป็นบ้าลองเขาจะลองเล่นแบบว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออก
สำหรับวันที่หนึ่งนะคะ เปิดเกมมาเนี่ยดูดีเลย เพราะว่าเฟยเล่นกับคนดูแล้วเขาก็เข้ามาช่วย gank ปิด kill ให้อยู่ตลอด แต่ว่าการยืนเลนของเฟยเนี่ยเรียกได้ว่า จริงๆ เฟยเล่นคาตาพอได้บ้างอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน จากคลิปเก่าที่เคยได้ลองเล่นคาตาตอนนู้นเลย แต่สิ่งที่ไม่เคยพัฒนาของเฟยเลยนะ ก็คือการยืนเลนค่ะทุกคน ไม่ว่าจะกี่เกมอะการยืนเลนของเรามันก็แย่เสมอ โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลย เฟยก็เลยเน้นไปที่การ roam ซะมากกว่า แล้วก็เป็น roam แบบทิ้ง creep ทั้ง wave เลยแหละ วันที่หนึ่งอะเฟยเล่นจนรู้สึกน้อยใจมากๆอะค่ะทุกคน ว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้สักที ตัวเนี่ยมันเล่นได้จริงๆหรอ วันแรกเฟยมีคำถามในหัวเยอะจริงๆค่ะ จนเฟยลองออกไปพักผ่อนข้างนอกดู คือการแตะหญ้ามันทำให้เฟยคิดได้ว่าถ้าเราปิดโพลไปทำแต่ตัวถนัดอะช่องเรามันจะไปมีอะไรน่าท้าทายอะเราจะอยู่แต่ใน safe zone หรอ เฮ้ย คือคนเราอะมันต้องพัฒนาปะ เอาจริงไหมวันแรกอะเฟยมี footage แค่สามเกมจริงๆ เพราะว่านอกนั้นอะเรียกได้ว่าออกอากาศไม่ได้เลยดีกว่าทุกคน คือเฟยเล่นจนเฟยตัดพ้อว่าจะปิด member ไปเลยนะ คือไม่อยากรับความคิดเห็นอีกต่อไปแล้วแบบนั้นเลยอะแต่เฮ้ย คนเราอะมันก็ต้องมีความท้าทายในชีวิตปะ แล้วเฟยดีใจมากที่เฟยยังทำมันต่อจนถึงวันที่ห้า พอเฟยคิดได้แบบนั้นนะคะทุกคน วันที่สองอะเฟยก็กลับมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่ง และแน่นอนว่าเฟยแพ้หมดเลยค่ะทั้งสามเกม แต่การแพ้ครั้งนั้นอะทำให้เฟยได้อะไรกลับมาเยอะมากๆ เฟยถามตัวเองตลอด
โอเคทำไมเราถึงแพ้ทำไมเราเล่นคาตาถึงแพ้
หลังจากนั้นเฟยก็รู้สึกว่าอยากจะทำเลนให้ได้ แต่เฟยไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงให้ตัวเองไม่เจ็บกว่าเวลาเรา trade หรือว่าการที่เฟยรู้สึกว่าการเข้าไปตรงๆอ่ะมันไม่ได้นะ แต่เฟยก็ไม่รู้อยู่ดีว่าต้องทำยังไงให้ตัวเองไม่เข้าไปตรงๆ หรือเวลาจะ fight อาจจะต้องมีเพลงในหัว
มันถึงเวลาแล้วเฟยีมาโซเปโซ โออาโอเอโอโอมาโซเปโซ
คือนั่นแหละค่ะ ในวันที่สองทุกคนก็เลยจะเห็นเฟยโหม่งเยอะมาก โหม่งตลอดเลยเข้า fight คนแรกตลอด แล้วก็มาบ่นทีหลังว่า จริงๆมันไม่ควรทำนะ แต่เราแค่หยุดมือตัวเองไม่ได้ ในวันที่สองเป็นอย่างนั้นหมดเลยค่ะทุกคน คือเฟย คือเฟยแบบความไม่รู้มันช่างไม่รู้อะทุกคน เรารู้ว่าเราไม่รู้ก็คือดีแล้วอะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะเฟยก็เลยลองไปเล่น Swift Play ดู เพราะว่ามันหมดเวลาพอดีอะก็เลยไปเล่น Swift Play หลังจากที่เฟยเครียดมาหลายเกมอะพอเฟยได้เล่น Swift Play เหมือนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยอะทุกคน มันเป็นโหมดที่ทำให้เฟยรู้ว่าคาตาลีน่าที่เฟยได้เล่นมาสองวันอะมันไม่ได้ผิดเลยนะเว้ย คือเฟยเล่นได้แล้วอะคือจริงๆเฟยเล่นเป็นแล้ว skill play เฟยมีแล้วในตัวละครเนี้ย แต่สิ่งที่เฟยขาดไปอะก็คือความรู้หรือว่าประสบการณ์ในการที่เราจะยืนเลนหรือว่าเข้า fight แค่นั้นเอง เราแค่ต้องการประสบการณ์ที่สั่งสม ตอนเนี้ยสิ่งที่เฟยได้มาจาก Swift Play อะมันคืออีโก้เว้ยทุกคน อีโก้ว่าเราอะเล่นได้นะ ตัวเรามันมี damage นะ พอเฟยได้รู้ความจริงตรงนั้นน่ะ หลังจากนี้ค่ะทุกคน ถึงเราจะรู้สึกว่าไม่อยากเล่นแล้ว อยากพอแล้วขนาดไหนก็ตามอะแต่เชื่อเฟยเถอะ หลังจากวันที่สามเป็นต้นไปนะ คือเฟยเริ่มเล่นเกมนี้สนุกขึ้นมาแล้ว เริ่มเล่นตัวละครนี้สนุกขึ้นมาแล้วเว้ย
อะไรเนี่ยโอ้ยเต็มเลยว่ะ
ต่อมาในวันที่สามค่ะทุกคน เฟยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกล้าเล่นขึ้นมากๆหลังจากที่ไป test ใน Swift Play มาค่ะ ค่อยๆกล้า trade ในเลนมากขึ้น ทำให้เราสามารถเคลียร์ creep ก่อนที่เราจะเดินไป roam ได้แล้ว แถมยังจะมีการไปลองสายกายภาพด้วยนะคะ ครั้งนี้ แต่เฟยก็ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าสายกายภาพพอผ่านไปนานๆแล้วมันเกิดได้ไม่เท่าสายเวทอะ
ตลกเหรอ
การเล่นช่วงวันที่สามเนี่ยจะเป็นการที่เฟยพยายามจะยืนเลนให้ได้จริงๆค่ะ พยายามจะชนะเลนให้ได้สักครั้งหนึ่ง
อืม นี่ไง solo queue คมๆครับพี่ชาย
หรือว่าถ้าชนะไม่ได้เนี่ยเราก็จะไป roam เลย เอาจริงวันนี้เล่นง่ายกว่าปกตินะ เพราะว่าเฟมีป่าคอยมาช่วยค่ะ ดีมากเลย พอเลนเราผ่านเนี่ยเราก็จะไปช่วยคนอื่นต่อได้นะคะทุกคน
พี่พี่เหรอคะ คม
ถือว่าเป็นวันที่เล่นได้สนุกมากๆจริงๆล่ะ
คือเจอหน้าพี่นี่ต้องแฟดหนีทุกคนอะ ไม่ไหววะ
วันที่สี่ค่ะ จะมีการเล่นที่มั่นใจขึ้นมากๆ เฟกล้า trade กล้าทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ เปิดมาที่เกมแรกนะคะ เฟโดนแย่งคาตาลีน่าไปอะค่ะ มันเลยทำให้เฟรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราหยิบตัวแก้ทางมาเล่นบ้างเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงต่อคนเล่นคาตาลีน่าหรอ เฟก็เลยได้ลองหยิบเวกมาสู้นะคะทุกคน คือชนะคาตาลีน่าเลยแหละ แต่ว่าถ้าสมมติเวกที่มันเลี้ยง passive ไม่เป็นอะก็น่าจะโดนคาตาเล่นได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ในตาต่อไปเนี่ย การที่เฟยไปเล่นเวกมาเจอคาตามาก่อน แล้วพอเฟยเล่นคาตาเองเจอเวกเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆ ที่เราจะได้ลองดู ว่าเราจะสามารถชนะเวกได้หรือเปล่า สิ่งที่เฟยทำเนี่ยคือลองพยายาม trade ในเลนดูก่อนว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันเลี้ยง passive เป็นไหม หรือว่าเราจะหลบ skill เขาได้ไหม สรุปผลเนี่ยมันออกมาว่าเฟยยังคงแพ้อยู่นะคะ เฟยเลยเลือกที่จะไป roam เอา kill ค่ะ แล้วค่อยกลับมาที่เลน
Yeah, thank you.
พอเราของนำใช่ไหม เราก็จะลอง solo queue เขาดูอีกที และตาต่อไปเลนสู้ไซรัสค่ะทุกคน บอกตรงๆเลยว่ารู้อยู่แล้วว่าน่าจะต้องยอมเลนหน่อย แต่ว่าศักดิ์ศรีตาที่แล้วที่มันชนะมามันค้ำคอจัด ก็เลยอยากจะลอง test ระบบดู พอ test เสร็จนะ ทุกครั้งที่เราเคลียร์เลนเสร็จก็คือไซรัสไม่เห็นหน้าเราละ คือถ้าเรา fight ได้ดีกว่า ก็คงไม่ต้องอมตุ๋ยในเลนมากหรอกค่ะทุกคน เข้าเลนเพื่อเอาเงินก็พอ เดี๋ยวไป roam เพื่อเอาโบนัสมาตบตัวในเลนต่อ ทำอย่างเงี้ยวนไป
Yeah, here we go.
ต่อจากคลิปนี้จะเป็นวันที่ห้าแล้วนะทุกคน พร้อมแล้วหรือยัง วันที่ห้าเนี่ยจะเป็นบทสรุปของทุกอย่างแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ตามขอบคุณที่ฟังตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่เลยนะ ไป ไปกัน สำหรับในวันที่ห้านะคะ เปิดมาเราก็เจอกับวลาดิเมียร์เลย ใช่ค่ะ เราอ่ะชอบเตือนมาเสมอว่าเราไม่ควรเปิดคาตาก่อนถ้าอยากจะเล่น ตัวมันโดนแก้ง่ายนะคะทุกคน แต่คนมันจะเล่นเราจะไปแคร์อะไรพี่ชาย เข้าเกมไปเลยค่ะ ไม่รอช้าเราต้อง respect ตัวละครเขาก่อนนะ เพราะเรารู้ว่ามันสามารถต่อเราได้น่ารำคาญมาก เป็นเลยพยายามให้เขาดัน creep เข้ามานะคะ การ trade ครั้งนี้ก็พอทรงๆได้อยู่ค่ะทุกคน คือเฟยไม่อยากยอมเลนไปเลยด้วย เพราะว่าเผื่อว่าเขาอาจจะมี skill play ที่น้อยกว่าเรา เราก็ลอง test ระบบไปดูสักตัวจะเป็นอะไร หลังจากไป test ระบบเสร็จแล้วนะคะ ตัวมันก็สู้ยากจริงๆล่ะค่ะทุกคน บ่อของวลาดเนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญเลยค่ะ แต่เราจะต้องพยายามยืนเลนกับ skill ดูดเลือดของเขาอีก เฟยก็เลยเลือกที่จะไป roam นะคะทุกคน จริงๆไป roam รอบนี้ก็ไม่ได้ kill มา ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะ แต่แค่ไม่ตายก็ถือว่าโอเคแล้ว พอเฟยกลับเลนมานะคะ เฟยก็นึกคึกอยากจะลอง test ระบบดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งได้ของเพิ่มมา พยายามจะล่อบ่อเขา แต่เขาก็ไม่กดสักที เฟยก็เลยเลือกที่จะเคลียร์เลนแล้วก็ roam ออกมานะคะ ก็เลยได้มี fight ใหญ่ตรงกลางแม่น้ำเลย พอเฟยเกิดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยมังกรอ่ะก็จะมี fight อีกรอบ เราก็ไม่รอช้าค่ะ เดินไปช่วยเลย จนเฟยได้ kill มาสอง kill ค่ะ คุณจะเห็นนะว่าระหว่าง fight เนี่ยวลาดเขายังยืนกลางอยู่เลย ทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปนะ ต่อไปเนี่ยจะเป็น fight ที่ลิฟต์ค่ะทุกคน คือตอนแรกเฟยอ่ะจะลงไปกับฟิดเดิลแล้ว แต่ว่าการเล่นของวันที่สองอ่ะมันก็ตามมาหลอกหลอนเราเว้ย
ผมเล่นตัวละครที่มันจะต้องเบสเพื่อนแต่ผมไม่สามารถเบสใครได้เลย
เฟยเลยฮึบใจรอให้มอไฟเข้า fight ก่อน แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ หลังจากตอนนี้เฟยค่อนข้างที่จะเกิดแล้วล่ะ ก็คือจะโดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ ต้องทำตัวให้ชินนะคะ หลบ skill ออกมาให้ได้ แล้วค่อยกลับไปสวนทีหลัง คือต่อจากเนี้ยก็แค่ autopilot แหละ เพราะว่าทุกอย่างที่คุณฝึกมา มัน มันเห็นผลแล้วอะทุกคน คุณเล่นตัวละครเป็นแล้ว ตอนนี้ประสบการณ์คุณก็พอมีแล้ว คุณ autopilot ได้เลย คุณแรงแล้ว แต่ว่าอย่างเดียวเลยที่ไม่ควรลืมในตัวละครเนี้ยคือเป็นตัวละครที่โดนจับง่ายมาก โดนขัดง่ายมากเหมือนกัน แล้วก็ตายง่ายมาก คือถึงแม้ว่าเฟยจะเกิดมากๆนะตาเนี้ย แต่ถ้าเฟยโดนจับอะเฟยก็เสียเส้นได้เหมือนกันนะทุกคน <laughs> แต่สุดท้ายก็ชนะเกมมาได้แบบง่ายดายเลยค่ะ ขอสรุปเลยนะ หลังจากที่เฟยเล่นมาห้าวันเนี่ย คือเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วอะ อีโก้ ฝีมือ เหลือแค่อย่างเดียวคือสติในการเล่นเกม แค่นั้นเลยทุกคน ทุกคนต้องควบคุมสติในการเล่นเกมให้ได้ ต้องคอยนับ ซี ซี ว่าเขาใช้ ซี ซี อะไรไปแล้วบ้าง เราเข้าได้หรือเปล่า และสติเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ค่ะทุกคน ถ้าสมมติเฟยมีเวลาได้มากกว่านี้เนี่ย ก็คงจะเก่งกว่านี้ไปได้เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าคาตาเนี่ยมันก็คือคาตาอยู่ดี และเกมก็คือเกม มีแพ้มีชนะค่ะทุกคน ขอแค่ระหว่างนั้นคุณเล่นสนุกก็พอแล้วนะ จริงๆคาตาเป็นตัวละครที่พอเล่นเป็นแล้วมันเล่นสนุกมากเลยอะถึงแม้ว่าจะเจอตัวแพ้หรือว่าพลาดไปอะคุณก็ต้องพยายามหาช่องให้ตัวเองกลับมาให้ได้ คือเฟยแนะนำตัวละครนี้สำหรับคนที่อยากหาสีสันให้ชีวิตเลยนะ ตัวสนุกมาก แต่ถ้าถามว่าใช้ได้จริงไหมขอตอบเลยว่าอาจจะยังนะ เอาละค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากมีโอกาสได้เป็นคนเลือกตัวละครเนี่ย ก็อย่าลืมสมัคร member กับเฟยนะ เพราะว่าคนที่เลือกรอบนี้คือคุณเทนยังไงล่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เฟยได้ลองอะไรใหม่ๆ แต่ที่หลังอ่ะ ไม่ต้องเอาตัวยากขนาดนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ